สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะเอามา เอ้ย วันนี้เราก็จะมาเล่น Scary Teacher 3D กันนะคะทุกคน แต่ว่า คือทุกคนก็คงรู้แล้วว่า เกมเนี้ย มันดังเมื่อ5-6 ปีที่แล้ว แต่เราก็เพิ่งมาเล่นแล้วก็เพิ่งเอาลงช่องตอนนี้เพราะว่า คือเราอะ ตอนก่อนนะเราไม่คิดว่าเราจะทำช่องแล้วไปทุกคน แล้วก็เลยแค่เล่นไปสนุกสนุกแค่นั้นแหละ แต่คราวนี้ก็อยากทำช่องว่ะ ก็เลยมาเล่นเกมนี้เลย ทุกคนคืออันนี้เราเล่นไปแล้วนะ แต่ว่า ตอนแรกเราคิดว่าต้องเอาน้ำผึ้งมาใส่ เราไม่ได้เล่นนานไงทุกคนเราเลยจำไม่ได้แต่จริงๆมันคือเยลลี่ มันเป็นสีเหลืองอะเราก็งงไปหมดเลยทุกคน เฮ้ย ทำไมไม่มีเสียงครูเลยปกติต้องมีเสียงดิ หรือเขาตัดเสียงออก อ๋อ นี่ไง มาค่ะทุกคนอันดับแรกเจลลี่น่าจะอยู่ข้างหลังนะ ตอนนี้ครูอยู่ชั้นเลย ครูจะลงมาข้างล่างได้เลยทุกคน ตรงนี้มันต้องเป็นห้องครัวใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ครูไม่ได้ลงมาข้างล่างกันก็ดีไปหน่อยทุกคน เยลลี่อยู่ไหนนะทุกคนเราจำไม่ค่อยได้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าครูจะลงมา ครูจะลงมาเหรอ ครูลงมาทุกคนเหมือนจะมาทางห้องครัวปะ ใช่ใช่ และถ้างั้น เราอยากรู้ว่าเจลลี่อยู่ไหนอะ คือเราไม่รู้เลยทุกคนว่าตอนนี้ว่าเจลลี่อยู่ไหน ทุกคน โอเคค่ะทุกคนแต่เราก็ไม่แน่ใจ นี่ไงเยลลี่เจอแล้ว คือตอนแรกอะเราก็จะดูโพยแต่ว่าก็มาหาทั่วๆดู คือตอนแรกอะค่ะกำลังจะดูโพยแล้วนะทุกคนกำลังจะบอกทุกคนแล้วว่า โอเค เดี๋ยวเราจะดูโพยเพราะว่าหาไม่เจอ แล้วเราก็ลืมไปว่ามันเปิดเกะได้มันเปิดลิ้นชักได้ทุกคน คือแบบอร่อยมาก เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องมากดกิ่งล่อ teacher กันนะคะ คุณมิสทีนนะ เมื่อไหร่ teacher มิสทีจะมา มาเร็วๆ มีคนรออยู่ข้างนอกจ้า แกไม่ลงมาเหรอ อ๋อ นี่ไงกำลังลงมา โอเค นี่ค่ะทุกคนเราได้โอกาสแล้วขึ้นไปข้างบนเลย ห้องอาบน้ำอยู่ตรงไหนนะทุกคนเราจำไม่ได้ละ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอยู่ไหนนะมันอยู่นี่ปะ ใช่จริงด้วย โอเคค่ะทุกคน ใส่เลย เลิศเลิศเลิศ โอ้เดี๋ยวกันนะ Teacher มิสทีน bug ทุกคน เฮ้ยแล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย แล้วก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเคทุกคน แล้วว่าน่าจะมีแค่นี้ไหม หรือเราต้องใส่ชมพูไปด้วย เราไม่แน่ใจอ่ะไป อ๋อแล้วก็มาเห็นนี่ ด้วย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเปิดออกทางหน้าต่างก็ได้ โอ้เจ็บ เออรู้แล้วจ้ะ เนี่ยออกแล้วเนี่ยเอาไปอาบน้ำเลยไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวเราก็จะมารอให้ Teacher มิสทีอาบน้ำกันนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นางก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วนะ เรามาดูกันว่านางจะรู้ไหม นั่นไงเราว่าแล้ว ต้องใส่ฟองสบู่จริงด้วยทุกคน เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ งั้นเดี๋ยว เราก็จะ ตัดไปตอนที่ เราแบบเอาเยลลี่อะไรใส่เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอาพวกสบู่อะไรเงี้ยใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ เราจะตัดไปตรงนั้นนะ ถ้างั้นเดี๋ยว เราจะตัดไปตรงนั้น <laughs> โอ้ยพูดไม่ถูกอะอะไรวะ ถ้าเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ใส่อันนั้นเลยนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะ มาใส่สบู่ จะได้ Teacher มิสทีนจะได้อาบน้ำแบบ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสบายสบายนะคะทุกคน ทำไมกล่องมันเป็นสีแดงแต่เยลลี่มันเป็นสีเขียววะ <laughs> งงตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องเอาแชมพูปะ อันนี้คืออะไรอะ ไม่รู้ ใส่นี่ไป ใส่นี่ไม่ได้เหรอเอาใส่นี่ก็ไม่ได้อ่ะ อะไรวะ แล้วต้องใส่อะไรอ่ะ ใส่นี้ เหรอ ใส่อะไรวะ คือต้องใส่อะไรอะ ต้องใส่อะไรอะ ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนจะฟิลเดี๋ยวเราไปดูเขาเล่นก่อน โอเคค่ะทุกคนคือ เราต้องมาเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสบู่ที่ห้องนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ใส่ห้องน้ำนู่นกัน เดี๋ยวครูมาเหรอครูมาเหรอทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ๊ยอะไรกัดทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะ มา เรามา ทำกันเลย ใส่นี้เข้าไปด้วย โอเคทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าห้องไหนสักห้องหนึ่งเราจำไม่ได้ เพื่อที่จะลงข้างล่างนะ นี่ไงนี่ไงห้องนี้ห้องนี้
Out of my house, you little brat!
โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้อง รอคุณครูมิสที เข้าไปอาบน้ำ ยุ่มฉ่ำเสร็จสบายของเขานะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นางก็เข้าไปแล้วนะ เฮ้ยเรามารอลุ้นกันว่าจะได้ไหม เราว่าได้นะรอบเนี้ย เฮ้ยเอ้ย จริงด้วยได้ แล้วคือประเด็นคือนางใส่ชุดคุณครูลงไปเลย
Jello? I'm stuck! Help!
ใช่โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว EP นี้ก็จบแล้วนะ เดี๋ยวรอ EP หน้านะคะทุกคน และบุย ฝากช่องวิงเองเอ้ย ฝากช่องในตอตอก็คือช่องเวียงทาสแมว แล้วก็ช่องใน YouTube นี้ก็เป็นช่องสาววายสมองเลยแต่เราว่าเราน่าจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่นะทุกคน แต่เดี๋ยวเรา EP หน้าเราจะมาบอกชื่อช่องนะคะ เพราะว่าชื่อช่องเรามันแปลกๆนะ แต่ว่าก็ฝากช่องในแอปแดงก็คือ สาววายสมองลาย บุยบุย